สวัสดีค่ะ Ross Payakorn จะมาวิเคราะห์ดวงคนราศีสิงห์เกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องการเงิน เรื่องความรักและสุขภาพ เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคมปี 66 จนถึงวันที่ 17 สิงหาคมปี 66 ค่ะ การวิเคราะห์ดวงบางคนถามว่าทำไมเกิดเดือนพฤศจิกายนถึงเป็นราศีสิงห์ล่ะคะ ขออธิบายให้เข้าใจใน1วันนะคะ จะมีเด็กเกิดช่วงเวลาที่ต่างกัน การโคจรเวลา 2 ชั่วโมงต่อ 1 ราศี จะย้ายไปจนครบ 12 ราศี ถ้าก็เท่ากับ 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่จำเป็นว่าคนเกิดเดือนพฤศจิกายนจะต้องเป็นราศีพิจิกทุกคน มาเริ่มกันนะคะ คนราศีสิงห์เป็นช่วงมีเสน่ห์ค่ะ ต่อผู้พบเห็น เพราะว่ามีดาวศุกร์กับอังคารทับลัคนานี่แหละค่ะ ใครก็ตามนะคะ ผูกดวงขึ้นมาแล้วมีดาวศุกร์อังคารคู่นี้อยู่ด้วยเป็นคู่แห่งความมีเสน่ห์ชวนมอง บางคนนะออกมาทางแนวเจ้าชู้ก็ใช่ค่ะ หรือจะเป็นคู่แห่งความรักที่ดีก็ใช่ ปกติเนี่ยบุคลิกคนราศีสิงห์ดูดีอยู่แล้ว มีดาวศุกร์เสริมความอ่อนหวาน และก็ดาวอังคารความแข็งกร้าว ก็ต้องปรับอารมณ์ตัวเองจะไปแนวไหนดี สิ่งที่ต้องระวังช่วงนี้นะคือระวังเรื่องคำพูดค่ะ พูดน้อยแต่เล่นเอาสะอึกไปเลย เพราะว่าดาวพุธอยู่ในเรือนวินาศค่ะ เรื่องการเงินตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 22 กรกฎาคมปี 66 ดาวพุธตกวินาศมาจากเรื่องการเงิน ถ้าคิดจะทำเรื่องกู้อาจจะไม่ผ่านนะคะ ติดปัญหาเรื่องเอกสาร ถ้าคิดจะลงทุนก็รอสักพักก่อนค่ะ เรื่องงานช่วงนี้งานเยอะมีงานเข้ามา หรือผู้ใหญ่มอบหมายงานให้ทำก็เหนื่อยหน่อยนะคะ แต่หลังจากวันที่ 3 พฤศจิกาไปงานก็จะเบาลงได้ผ่อนคลาย แต่ถ้าดวงใครที่เจอมฤตยูอยู่ในเรื่องงาน ที่เคยเจองานมามักจะได้ทำงานจับฉ่าย ไปดูเรื่องธุรการดูจัดซื้อสต็อกสินค้า ถ้านายสั่งก็ต้องทำ ตรงไปทำตรงนู้นทีตรงนี้ทีไม่ได้รับผิดชอบแค่หน้าที่เดียวค่ะ เรื่องความรักถือเป็นเรื่องสดชื่นหวือหวา คนเห็นก็อยากจะเข้ามาหา คุยด้วยเพราะว่าดาวศุกร์อังคารทับลัคนา คือเสน่ห์ชวนมอง แต่ก็ต้องแยกออกระหว่างเรื่องคู่กับความรักมันคนละเรื่องกัน คู่ที่มีดาวเสาร์เรียงลัคนา ถ้าคนเพิ่งจะเริ่มมีแฟน เจอผู้ชายสูงวัยเข้ามาก็เครียดนะคะ จะคบดีไหม ดาวเสาร์มันคือดาวความกังวล ก็อาจจะคิดเยอะหน่อยค่ะ เรื่องสุขภาพคนเกิดวันอังคาร ก็ต้องระวังเรื่องภูมิแพ้ ระบบทางเดินหายใจ หรือเกี่ยวกับเรื่องกระเพาะอาหารค่ะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงอย่างละเอียดมากขึ้น หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ ที่เน้นการพยากรณ์เป็นหลักติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้เลยค่ะ